พาสาวน้อยออกถนนใหญ่นะครับผมวิ่งบนถนน ใหญ่ออกถนนใหญ่ครั้งแรกจริงๆนะครับขับคนเดียวจริงๆนะ แต่ก่อนพาเพื่อนมาเพื่อนว่าไง
ค่ะ
เพื่อนว่าไง
ก็ตีมือค่ะ
ตีมือนะครับ เพื่อนนี่
จับพวงมาลัยให้ตลอดเลยค่ะ
เออนะครับตอนนี้คล่องแล้วขับเองนะครับทำเองทุกอย่างนะครับชะลอด้านหน้าฝั่งขวาระวังคันดำด้วยนะอ่าเขาไม่มาเราไปเปิดไฟเลี้ยวขวาให้คันอื่นรู้ว่าจะเข้าเลนขวาครับอ่าชิดขวาไว้ครับ เราจะไปยูเทิร์นเกือกม้าด้านหน้านะครับวิ่งตรงมาครับ ไหลมาปกติครับวิ่งมาปกติครับเติมคันเร่งครับเติมไม่ต้องยกครับ วิ่งมาปกติครับรถขึ้นเนินด้านหน้าเราต้องเติมคันเร่งครับ อ่าฮะ ไป อ่านักเรียนใจไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ อืมเพราะยังไม่ชินรถนะครับรถก็ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยถุงพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> นี่ก็ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ใจไม่กล้าก็ต้องมาเรียนนะครับผมพาให้ ไม่กล้าขับออกมาถนนจริงๆปากซอยนี่ก็ยังไม่กล้าเลยตอนนี้ออกถนนใหญ่ได้แล้วนะครับวิ่งมานิ่งๆนิ่งๆนะครับอ่าฮะเท้ามารอที่เบรกเอาความรู้สึกอยู่รถอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ไม่ต้องเบรกถ้าเอาถ้าเอาอยู่ไหลไป อ่าฮะเติมเพลงตามเบาๆเติมเพลงไป เติมเพลงตามเบาๆใช่ ใช่เยี่ยมครับผมอ่าฮะเลี้ยงความเร็วไว้อ่าฮะเลี้ยงความเร็วไว้อ่า แล้วค่อยๆคืนนิ่งๆสวยครับเยี่ยมมาโอเคสวยตรงมาครับ ไหลมาเรื่อยๆครับอ่าวิ่งตรงมานิ่งๆยกคันเร่งเบาๆนิดเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเบรกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นวิ่งตรงมาพอลงมาด้านล่างเติมคันเร่งต่อเนื่องครับกดเลยครับกดเลยครับกดเลยกดเลยกดเลยวิ่งตรงมา วิ่งตรงมาอยู่เลนขวาก่อนนะเราจะเข้าเลนซ้ายวิ่งตรงมาก่อนวิ่งตรงมาก่อนวิ่งตรงมาก่อนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับวิ่งตรงมาก่อนวิ่งตรงมาก่อนชิดขวาไว้นะดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมไม่มีเบี่ยงมาแล้วครับเบี่ยงมา
ไม่มี
เบี่ยงมาปั๊บอ่าสวยเติมคันเร่งตามครับเติมคันเร่งตามเยี่ยมไปตรงไป ตรงไป สวยๆอ่าฮะเลี้ยงความเร็วไว้ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยอ่าเยี่ยมครับมาครับผมไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่ด้านหน้าฝั่งขวาแต่วิ่งตรงไปก่อนตอนนี้ทางโล่งไหมทางโล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งก็เติมคันเร่งได้เลยครับเติมคันเร่งอีกนิดนึงนะได้อีกหน่อยไหม เติมอีกนิดนึงนะนะเติมอีกนิดนึงครูใจจะขาดแล้วค่ะ เออลองเติมสักนิดนึงอ่ะทีนี้เราจะเข้าทางฝั่งขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองข้ามไหลไปมีรถมาไหมที่เราจะมาแล้วก็มองกระจกมองข้างครับเลนที่เราจะไปมีรถมาไหม ไม่มีเบี่ยงมาเลยครับเข้าไปอยู่เลนขวาสุดครับ อ่าระวังทางขวาด้วยนะ อ่าเห็นหน้ารถแล้วเบี่ยงเข้ามาครับเปิดไฟเลี้ยวเห็นหน้ารถแล้วเบี่ยงเข้ามาเติมเร่งตามด้วยโอเค เยี่ยมครับผมนี่ครับจากคนขับไม่เป็น วิ่งในซอยนี่เหยียบเบรกเหยียบเบรกครับตอนนี้เริ่มคล่องแล้วมาเติมคันเร่งด้วยจ้าเติมคันเร่งด้วยจ้าตามเพื่อนให้ทันข้างหน้าจ้าไป ไปตามไป ตามไปเลยตามไปเลย อืมวิ่งตรงไป ตรงไปเรื่อยๆจ้า วิ่งตรงไปเรื่อยๆจ้า ใครจะเลี้ยวช่างเขาเราจะตรงไปนะจ๊ะ เราตรงไปจ้า อ่าฮะ ตรงๆนิ่งๆนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ขับตรงๆแบบนี้เลยครับผม เออ ใครที่สายเป็นงูมาเรียนมา เดี๋ยวผมพาทำให้ นิ่งๆ เห็นไหม ตรงๆ สบายๆ จับพวงมาลัยหลวมๆ รวมนะคะ พวงมาลัยทับขาดนะคะครู
จิกมึงมาเลย
จิก <laughs> วิ่งตรงๆไปครับ เราจะเข้าทางหลักอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ วิ่งตรงมาครับ ไหลมานิ่งๆ ไหลมานิ่งๆ ไหลมาเรื่อยๆก่อน อ่าฮะ ชิดฝั่งซ้ายไว้ก่อนนะ ชิดฝั่งซ้ายไว้ก่อน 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 ดูขวามีรถมาไหม ถ้าไม่มีเติมคันเร่งไปเลย อยู่ อ่า เข้าเลนขวาได้ไหม ถ้าได้เอามา ไป ไป ตรงไป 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 เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตาม ไป ไป เราจะเข้าทางหลักจริงๆแล้วทีนี้นะ เราซ้อมมาหลายรอบแล้ว อ่า ทีนี้วิ่งตรงมานิ่งๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ตรงมานะ ตรงมาเติมคันเร่งตามเบาๆ เติมคันเร่งตามเบาๆ เติมคันเร่งตามเบาๆ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ มีรถมาไหม เลนที่เราจะไป ถ้าไม่มีเบี่ยงเข้ามาเลยครับ เบี่ยงเข้ามา ดึงเข้ามา ชิดเข้ามา เบี่ยงเข้ามา ชิดเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเบาๆ อ่า เราอยู่เลนนี้ก่อน ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถจะเข้ามา เบรกเบาๆครับ ให้เขาเข้า ชะลอเบาๆ ไหลตามไม่ต้องเบรกจนหยุดนิ่งครับ แค่ชะลอเบาๆก็พอ อ่า วิ่งตามมาครับ วิ่งตามมาเรื่อยๆนิ่งๆ ตามมาเรื่อยๆนิ่งๆก่อน เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ออกขวาได้ไหม ถ้าไม่ได้รอ
เขามาเร็ว
ตามมานิ่งๆ ไหล จี้มาช้าๆครับ หลังคันสีขาวได้ไหม เติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งครับ ค่อยๆดึงเบาๆ อ่าฮะ ปึ๊บ แล้วกลับมามองด้านหน้าครับ วิ่งเลนนี้ตรงไปเรื่อยๆก่อน สวยครับ เยี่ยม อ่าฮะ วิ่งเลนนี้ไปก่อนนะ อืม วิ่งเลนนี้ไปก่อน ตามพี่ใหญ่ไปก่อน เดี๋ยวจะพาแซง อืม เอาไงล่ะ มือใหม่ พาแซงครู ครูจะพาหนูแซง หนูยังไม่กล้าขับเลย มา เดี๋ยวพาทำ วิ่งเติมความเร็วครับ ความเร็วสักหน่อยนึง ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา ออกขวาได้ไหม หลังหันขานี้ได้ไหม ถ้าได้ เบี่ยงออกมา
มอไซค์มา
มอไซค์จี้มาช้าๆครับ จี้มาช้าๆครับ จี้มาช้าๆครับ เติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตามแล้วจี้มาช้าๆครับ หลังคันดำนี้ได้ไหม จี้มาช้าๆครับ ต้องจี้นะ
มาเร็วอะ
ไหลมาก่อน ไหลมาเปิดไฟเลี้ยว หลังคันดำนี้จี้มาเลยครับ จี้มาเลย ดึงมาช้าๆ ใช่ เติมคันเร่งด้วย สวย เข้ามาแล้วปิดรถตรงไป ตรงไป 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 เติมคันเร่งตาม เราจะเข้าเลนซ้ายด้านหน้ารถใหญ่นะครับ วิ่งตรงมาก่อน ตรงๆนิ่งๆมา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ มีรถมาไหม เห็นหน้ารถหรือยัง เห็นแล้วเบี่ยงมาเลยครับ เบี่ยงมาช้าๆครับ เบี่ยงมาช้าๆครับ อ่าฮะเข้ามาอยู่ในเลนแล้ว โอเค ตรงไปเลยครับเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงสวยๆนั่นแหละมาเยี่ยมตรงไปครับอ่าฮะโอเคนี่มือใหม่นะครับผมออกถนนแค่ครั้งที่สองนะครับ อืมทำได้ดียอดเยี่ยมมากครับวิ่งตรงมาครับผม ตรงมาเรื่อยๆครับวิ่งตามมา อืมความเร็วเท่าไหร่ครับผมตอนนี้ แปดสิบ เป็นความเร็วปกตินะครับผมแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็ยังถือว่าโอเคอยู่เออ ค่อยๆเติมคันเร่งให้ถึงเก้าสิบได้ไหมจ๊ะ ลองดูสิโหแปดสิบก็ใจจะขาดแล้วค่ะ <laughs> ลองดูสิเอาลองดูทำลายกำแพงตัวเองดูสิ
ต้องแปดสิบห้าแล้วนะคะ
แปดสิบห้าแล้วใช่ไหมอ่าค้างไว้ค้างแปดสิบห้าไว้ค้างแปดสิบห้าไว้นะยกคันเร่งเบาๆข้างหน้ามีรถฝั่งซ้ายเข้ายกคันเร่งเบาๆ วิ่งนิ่งๆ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 อ่าไหลตามมานิ่งๆไหลตามมานิ่งๆไม่ต้องกระเปิบกระป๊าบไหลตามนิ่งๆไม่ต้องหักพวงมาลัยหลบไปหลบมานิ่งๆเติมคันเร่งตามเบาๆตามไปเขาเริ่มห่างแล้วยังจ๊ะ ห่างแล้วเติมคันเร่งตามจำได้ไหมห่างแล้วเติมคันเร่งตามโอเค ยอดเยี่ยมครับมา มาเริ่มได้เริ่มมันแล้ว <laughs> เริ่มคล่องแล้วนะโอ้ยวันแรกนี้ใจแทบขาดครับวนแล้ววนอีกยังไม่ได้โน่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้คืนพวงมาลัยก็ไม่ได้ อ่าวันนี้ได้ละเนียนๆนะครับอืม มาตรงมาเรื่อยๆครับตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆเนี่ยเราก็วิ่งของเราประมาณเนี้ยถ้าเราวิ่งมาทำงานเนี่ย เนี่ยวิ่งประมาณนี้เลยแปดสิบเก้าสิบเนี่ยวิ่งเลนที่สองก็ได้ ถ้าไม่กลัวถ้ากลัวเลนสามแล้วก็วิ่งเลนสองนี้ไปเรื่อยๆนิ่งๆเออก็ตรงไปแบบประมาณเนี้ยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากเรียนขับรถแต่ไม่กล้านะครับออกถนนใหญ่ไปเรียนที่ไหนมาก็ไม่ได้ให้พ่อสอนก็ไม่ได้ให้แฟนสอนก็ทะเลาะกันนะครับ เออไปเรียนมาก็เสียตังค์เปล่าๆไม่พาทำอะไรนะครับมาเรียนกับผมครับเดี๋ยวผมพาทำพาฝึกพาทำบอกเทคนิควิธีต่างๆจากที่เป็น ลูกเจี๊ยบนะครับก็จะกลายเป็นแม่เสือแบบนี้นะครับผม <laughs> นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับตอนเริ่มได้แล้วนะครับน้องตัวเล็กๆขับรถ Honda City นะครับมือใหม่ป้ายแดงเออก็อยากขับรถไปทำงานให้ได้ซื้อมาแล้วมาจอดทิ้งไว้เป็นเดือนก็ไม่ไหวนะครับอยากขับรถไปทำงานบ้างเออก็ เสร็จสมอารมณ์ใหม่เรียบร้อยแล้วครับใครอยากเรียนแบบนี้ใครอยากฝึกแบบนี้อยากได้ครูที่แบบปลดล็อกแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จอยเข้ามาครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่าง ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ไม่มีความมั่นใจ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้ว กับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับ เยอะแยะเลย จอยเข้ามาครับ เข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไง เขา ฝึกกันยังไงนะครับ เขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูป ทั้ง อัดวิดีโอมา เพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสน ใครที่ยังต้องการที่ปรึกษา ใครต้องการพูดคุย อยากสอบถาม จอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ อ่า นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับ แซงเปลี่ยนเลน แล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม อ่า เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะ เบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ไว้สวัสดีกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมแยกกันไปก่อน บ๊ายบาย